ป้าหน่อยจะไปทำ
ตื่นตื่นตื่นเร็วไปนอนอื่น แม่นหม่องนอนที่ไหนล่ะหม่องเนี่ย
ไปอยู่หน้าร้าน
เฮ้หุ่นไปนอนเฝ้าหน้าร้านไป
ไปเรียกลูกค้าอยู่
เฮ้ แม่นหม่องนอนไสนี่ฮะ หน้ารถตัวนี่ มันบ่แม่นว่านอนตื่นตื่นเว้ายากแท้นี่ฮะ ลุกลุก ห่วย เอิ้นยากแท้คือมึนแท้นี่ ฮะ กินก็เก่งนอนก็เก่ง เอิ้นใส่เวียกก็ยากยาก เร็วเร็วลุกลุกลุก ลุก ตื่น เหมียว ลุกไปขายของไปไปไปเฝ้าหน้าร้านไปเร็วไปนอนพุ่นไป เอา ห่วย คือเสยแต่เว้ยแท้เดี๋ยวนี้ เอา เอิ้นปานนี้ยังเสยอยู่เอ้า เว้ายากแท้ลูกบ้านนี่ เว้าจนปากเชียบปากเปียกเบิดแล้วนี่ เสยอีก เอ้า ปฏิโทสบายแท้บ้านนี่ โอ้ แม่นให้กินอาหารเม็ดหรือให้กินยานอนหลับนี่โอ้ยคือหลับคักแท้นี่ เฮ้ โอ้ มื้อเช้าให้กินอาหารเม็ดเด้นี่บ่แม่นยานอนหลับเด้นี่กิน แทนที่สิไป เอิ้นลูกค้าให้ป้าป๋า เออ นอนเสยแต่เว้ยเสย
ไปเรียกลูกค้าให้ป้าหน่อยเลย
ลุกแล้วลุกลุกลุกเว้ายากแท้วะลูกบ้านนี่โอ้ เว้ายากอีหลีลูกบ้านนี่ โอ้ มึนก็มึน อึงก็อึง โอ้ย ปลุกปานนี้ยังเสยแต่เว้ยอยู่ คักแล้วคักแล้ว บ่แม่นอาหารเม็ดแล้วนี่สงสัยกินยานอนหลับแล้วมื้อเช้าฮะ โอ้คักๆๆๆลูกบ้านนี่ โอ้ยเมื่อยแล้วล่ะเซาเว้าดอกพี่น้องเอ้ย